สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า แก้เม็ดซ้ายด้วยม้าโยงขวานี้ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมอีกนะครับนะ กลับมาอยู่กับช่างยันนะครับ พี่เป้านะคนเดิมนะครับ รัก sayan น้อยๆนะครับ แต่ให้รักนานๆนะโอ้มานะครับนะวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงนะฮะมาพากย์หมากรุกมาเล่นหมากรุกให้ FC ได้รับชม โอ้โห ของแสลงของมาโยงขวามาอีกแล้วเม็ดซ้าย เอาเม็ดซ้ายมาเปิดมาลงโยงขวาแลกไปเลยนะให้รู้ดำรู้แดงกันไปว่าม้าโยงซ้ายไอ้เม็ดโยงซ้ายเอ้าเม็ดซ้ายกินตัดก็เข้าไปแต้มนี้เป็นแบบนี้ คู่ต่อสู้ก็ต้องใช้ม้ากินกวบเข้ามาตามหลักตามหลักตามแบบฉบับเลย มาแบบนี้ก็แทงมาเด้งกลับมานะมาก็ต้องเด้งกลับไป กินเอากินอะไรไม่ได้แล้วครับนะ มาต่อมาก็เบียนออกบีไหนนะครับ เสียจังหวะนะฮะแล้วก็เบียร์ซ้อนด้วยกลับไปวันนี้เราก็จะมาใช้มายงขวาแก้เม็ดซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะอีกครั้งหนึ่งเอาคู่ต่อสู้อึ้งไปเลยนะฮะเจอรูปแต้มนี้ โอ้โห กินตัดควบเข้ามาอ๋อกินแรกแบบนี้ก็กินมาควบเข้าไปสิครับ โอ้ my god เอากินแรก กินควบเข้าไป โอ้โหคู่ต่อสู้ลืมป่ะฮะลืมหรือเปล่านะครับว่าม้าขาดอยู่แบบนี้ก็หลบเข้าป้อมก่อนแล้วครับนะแม่ได้เปรียบหมากหนึ่งตัวนะเม็ดแรกกับม้าไปแล้วจังหวะนี้คู่ต่อสู้ก็ใช้ขุนขึ้นมา เราก็นะโจมตีนะครับโจมตีเอาเรือไปกดไว้ก่อนเรือไปกดเข้าไว้เอาเรือออกมาเอาเรือไปกดนะลำเดียวเสียวไม่พอกดกระหน่ำไปอีกหนึ่งลำนะขุนไม่ได้เข้าป้อมนะป้อมจะบางหรือเปล่านะฮะจะตีนะตีระเบิดตรงหน้าบ้านเขาได้หรือเปล่านะครับโอ้โหจังหวะนี้เขาใช้เรือมายึดของเจ็ดหน้าบ้านหลังบ้านเราเลยจังหวะนี้ก็ยกม้าเอาไว้ก่อนยกม้าเข้าไปเดี๋ยวม้าฟันโคนเปิดลุกนะอาจจะได้กินเบี้ยหนึ่งตัวแต่คู่ต่อสู้ เขาจะรู้หรือเปล่าเอ่ย เขาจะเอาอะไรออกมา เอาเรือมาผูก เอาเรือมาผูก เอาเม็ด เม็ดมาต่อยอ๋อเม็ดมาต่อยได้ เม็ดมาต่อยก็ มาต่อยม้าก็เอาม้าฟันเบี้ยเข้าไป ตามนั้นนะ ถ้าเอาเม็ดแทงก็เอาเบี้ยกิน เอาม้ากินเบี้ยไหมเอาเบี้ยกินม้า เอาม้ากินเบี้ยเขากินอ้าวแบบนี้เขาผูกทันเขาผูกทัน จังหวะนี้ม้าตัวล่างเรามันขาดอยู่นะ แต่แบบนี้ก็ต้องเอาขุนลงกลับมาผูกม้าไว้ก่อนนะครับนะ คู่ต่อสู้ เดินขุนขึ้นมาเดินขุนขึ้นมาเดินขุนขึ้นมาเอาโคนขึ้นไปโจมตีเบี้ยจับสองกินโคนนี่ ม้าโจมตีโคน เบี้ยโดนม้าโจมตีโคนโจมตีเอาแทงมาแบบนี้ก็สวยนะครับสวยได้นะฮะแต่นี้ก็เอาม้าฟันกวบเข้าไป กินโคนเข้าไปหนึ่งดอกอ้าวกินแบบนี้ก็เอาเรือกิน ผ่องเข้าไปโอ้โหยังไม่ได้ผ่องนะขอผ่องซะหน่อย เอาเรือมีปัญหาอีก เอากินเรือ เรือ กวบเข้าไป เอาแล้วก็เอาเบี้ยแทงเข้าไป แทงเข้าไปกินเม็ดอีกแล้วนะครับนะกินเม็ดอีก เม็ดเปิดไม่ออกนะฮะเปิดไม่ได้ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ เอาอะไรไปผูกเอาเรือไปผูกได้ไหม เรือไปผูกอีก นะ เดี๋ยวเราโยกม้าไปจับกินเม็ดอีกหนึ่งตัวนะ คู่ต่อสู้เอ้าระเบิดสวนเข้ามาเลย สวนเข้ามาแบบนี้ก็กินกวบเข้าไปก่อน เอามายกมาก็เอามา ยกไปต่อมาเข้าไป นะ ยกไปต่ออีก บดอาวุธให้หมดนะฮะ คู่ต่อสู้แทงม้าแทงม้าก็กินม้ากวบเข้าไป แล้วก็เอาโคนยัดเข้าไป ยังไงอีก ยังไงดีเอาโคนขึ้นมา เอาโคนขึ้นมาก็โคน ตำหน้าเข้าไปอีกหนึ่งตำ นะ คู่ต่อสู้ โอ้ เอาเรือมากดกินโคน ก็ต้องผูกไว้ก่อนนะ ผูกไว้ก่อนนะ เขากินเบี้ยไปหนึ่งตัว อ้าว กินไป เราก็ แทงสวนเข้าไปแต้มนี้บ้างดีกว่า แทงสวนเข้าไป ก็แทงเข้ามา แล้วก็แทงสวนเข้าไป แทงมาหรือเปล่า คู่ต่อสู้จะแทงหรือไม่แทงนะ โอ้โห เอากินระเบิดเลย เอากินด้วย กวบเข้าไป ดันคนเข้ามา ดันคนเข้ามาก็ อะไรอ่ะ เหลือออกไปกินเบี้ยดีกว่า เบี้ยไม่มีตัวผูก แต้มนี้ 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 คู่ต่อสู้ตีลุกไหม ตีลุกก็ขึ้นขุน โอ้โห ตีลุกเข้ามา ขึ้นขุนลงล่าง ลงล่างดีกว่า นะ มีตาเดินเยอะหน่อย ลงล่างก็ได้นะ แล้วก็ขึ้นบนอีกทีนึงนะ ผูกเอาไว้ เอาเรือผูกเหรอ เอาเรือผูกดีกว่านะ เดี๋ยวจะกินเบี้ยแล้ว แน่ มีสวน มีสวน แต้มนี้มีสวน เอา สวนก็สวนเนี่ย สวนก็สวน สวนมาแต้มนี้ กินเข้าไป เขากินลุก กินเข้าไป เขากินลุกติด ติดเรือเข้าไป อ้าว อ้าว เขากินโคน เขากินโคน เราก็กินโคนด้วยนะ เขากินลุกกินโคน เอากินเบี้ยกวบเข้าไป กินเบี้ย เอาเรือกินเบี้ยกวบเข้าไป เขากินโคน เขาเอาเรือกินลุกเข้าไป เอา ยังไม่ไป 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 จะติดเรือ ก็กินโคน ไม่ได้เลย ต้องเอาเรือกินเบี้ย เขากินโคนแล้วเอาเรือกินโคน ต้องแบบนี้ เขากินลุกไปทีนึง เขากินลุกไปทีนึงนะ ให้เขากินลุก กินเบี้ยลุก เอาเรือกินเบี้ยกวบเข้าไป กวบเข้าไปเลย เขากินลุก อ้าว กินลุกขึ้นมา ขึ้นมา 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 ไปทางไหนกินโคนกินโคนเรากินรุกด้วย อ้าวกินโคนเราก็กินโคนกวบเข้าไป ผ่องเข้าไปด้วย ผ่องเข้าไป เอาลงมาแบบนี้ก็เหลือตีลุกเข้าไป ตีดื้อๆลุกเข้าไปดื้อๆแบบนี้แน่แล้วก็ เอาเรือกินเรือเอาเรือตีลุกก็มีค่าเท่ากันกวบเข้าไป แล้วก็ เขากินแล้วกินเบี้ย กบเข้าไป เก็บให้หมดก่อนอันตราย แต้มนี้คู่ต่อสู้ก็ ยอมแพ้ไป ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็มีมาให้ FC ได้รับชมกัน1เกมเป็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุย กันด้วยนะครับวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย